สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับซีรีส์และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวงซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับการพรีวิวซีรีส์เรื่องใหม่ประจำเดือนมีนาคมปี 2023 เป็นเรื่องที่ 1 กันนะคะ เข้าสู่เดือนใหม่ปุ๊บมีกองทัพซีรีส์เข้ามาให้เราดูกันได้อย่างไม่ขาดสายจริงๆค่ะ ดังเช่นเรื่องนี้ได้นางเอกอดีตไอดอลสาวที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาเธอเป็นอย่างดี นั่นก็คือพังมินอา ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงยุนชานยอง ที่ทั้งคู่เตรียมมาถ่ายทอดเรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติให้เราได้ดูและสัมผัสกันค่ะ ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะเลซี่ ซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Delivery Man แนวของเรื่องคือโรแมนติกคอมเมดี้ลึกลับและแฟนตาซีค่ะ หลากหลายอารมณ์มาก แต่รับประกันถึงความสนุกความฟินอย่างแน่นอน ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าพระเอกเป็นคนขับรถแท็กซี่ธรรมดาคนหนึ่ง เขาทำอาชีพนี้เพื่อเลี้ยงดูตัวเอง แต่ผู้โดยสารส่วนใหญ่ที่ใช้บริการรถแท็กซี่ของเขานั้นไม่ใช่คน แต่เป็นผีค่ะ โดยเขาจะทำตามคำขอสุดท้ายของเหล่าบรรดาผีให้เป็นจริง และส่งวิญญาณไปสู่ภพภูมิที่ดี จนกระทั่งวันหนึ่ง เขารับวิญญาณผีสาวตนหนึ่งขึ้นมาบนรถ เธอเป็นผีที่ความทรงจำนั้นหายไป และติดอยู่บนรถแท็กซี่ของพระเอกไม่สามารถออกไปไหนได้ จึงทำให้เธอต้องทำงานกับพระเอกไปโดยปริยาย นอกจากพวกเขาจะช่วยผีแล้ว ยังต้องมาตามสืบเรื่องราวของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เกิดขึ้นภายในเรื่องอีกด้วยค่ะ อะไรที่ทำให้ผีสาวตนนี้ติดแหงกอยู่บนรถ ความทรงจำที่หายไปคือเรื่องอะไร คดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เกิดขึ้นจะเกี่ยวข้องกับผีสาวหรือไม่ เราไปร่วมกันหาคำตอบทั้งหมดนี้ได้จากในซีรีส์เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของเรื่องนะคะ คนที่ 1 ค่ะยุนชานยอง รับบทพระเอกของเรื่อง คนขับรถแท็กซี่ที่หาเลี้ยงชีพด้วยตัวเอง แต่เขามักจะรับผู้โดยสารผีมากกว่าผู้โดยสารคน และหน้าที่ของเขาคือการทำตามคำขอสุดท้ายของเหล่าบรรดาผู้ใช้บริการผีให้เป็นจริง วันหนึ่งเขาบังเอิญรับผีสาวตนหนึ่งขึ้นมาบนรถ แต่เธอกลับลงจากรถไม่ได้ จึงทำให้เขาและผีสาวตนนี้ร่วมมือกันทำงานแถมยังต้องตามสืบคดีฆาตกรรมต่อเนื่องอีกด้วย ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือซีรีส์เรื่อง All of Us Are Dead มัธยมซอมบี้ในปี 2022 เขารับบทเป็นพระเอกของเรื่องร่วมแสดงกับนักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่หลายคนอาทิ พักจีฮู พักโซโลมอน โชอีฮยอน ยูอินซู และทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะ เป็นเรื่องราวตามชื่อของซีรีส์เลยเกี่ยวกับกลุ่มนักเรียนชั้นมัธยมปลายที่เอาตัวรอดจากฝูงซอมบี้เพื่อนร่วมโรงเรียนที่ติดเชื้อจากการถูกหนูกัดในห้องวิทยาศาสตร์ จนยากต่อการควบคุม รวมถึงเรื่องราวมิตรภาพการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และความเห็นแก่ตัวในการเอาชีวิตรอดของแต่ละคนด้วยค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของซีรีส์เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำซีรีส์ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่ 2 ค่ะพังมินอารับบทนางเอกของเรื่องผีสาวความจำเสื่อมที่บังเอิญขึ้นรถแท็กซี่ของพระเอกแต่กลับลงจากรถไม่ได้จนทำให้เธอต้องทำงานร่วมกันกับพระเอกไปโดยปริยายนอกจากนี้เธอยังต้องตามหาความทรงจำที่หายไปกลับคืนมาให้ได้และตามสืบคดีฆาตกรรมต่อเนื่องไปพร้อมๆกันอีกผลงานที่ผ่านมาของเธอคือมินิ Series เรื่อง Check Out the Event ในปี 2021 ผลงานมินิ Series เรื่องล่าสุดเธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่องประกบคู่กับพระเอกหนุ่มควอนฮวาอุนร่วมด้วยอันอูยอนและทีมนักแสดงสมทบอีกหลายท่านค่ะเป็นเรื่องราวความรักแสนอลเวงของชายหนุ่มหญิงสาวสองคนที่เคยเป็นแฟนกันแต่ปัจจุบันได้เลิกลากันไปแล้วกลับกลายเป็นผู้โชคดีได้ตั๋วไปเที่ยวเกาะเชจูในฐานะแฟนกันโดยในระหว่างทริปท่องเที่ยวนั้นพวกเขาจะต้องแกล้งเป็นแฟนที่รักกันมากค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะสามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่ 3 ค่ะคิมมินซอกรับบทแพทย์ประจำแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลแดฮุนที่มีคุณสมบัติของการเป็นแพทย์ในอุดมคติอย่างครบถ้วนเขาเป็นเพื่อนสนิทของพระเอกและนอกจากนี้เขายังเป็นหนึ่งคนที่ร่วมภารกิจกับพระเอกและนางเอกอีกด้วยค่ะ Series เรื่องนี้เป็นผลงานการกำกับเรื่องที่ 2 ของคังซนร่วมกับผู้เขียนบท Series ฮันโบกยองซึ่งทั้งสองคนนี้เคยร่วมงานกันมาแล้วใน Series เรื่อง Show Window The Queen House ในปี 2021 ซึ่งนั่งในตำแหน่งเดิมทั้งคู่ทำให้การทำงานร่วมกันในครั้งนี้เป็นอะไรที่ราบรื่นลงตัวอีกทั้งแนวของ2เรื่องนี้ไม่เหมือนกันเลยทำให้เราอาจจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆจาก2ท่านนี้ก็เป็นได้ค่ะถือว่าเป็นการพิสูจน์ฝีมือไปในตัวพล็อตของเรื่องนั้นเป็นการหยิบยกเรื่องราวของคนทำอาชีพขับรถแท็กซี่ที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในขณะนี้อย่างเรื่อง Taxi Driver ที่มีกลิ่นอายคล้ายๆกันแต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มีความแตกต่างนั่นก็คือการเอาความแฟนตาซีและทึกขวัญเกี่ยวกับโลกหลังความตายมาเชื่อมโยงกับเรื่องราวได้อย่างพอดิบพอดีแถมยังไม่เครียดเกินไปมีความตลกโบ๊ะบ๊ะความน่ากลัวผสมอยู่ด้วยมันจึงได้หลากหลายรสชาติเวลาที่เรารับชมนั่นเองค่ะนอกจากนี้เรายังอาจจะได้รับความซึ้งกินใจไปกับเรื่องราวของบรรดาเหล่าผีๆที่มาขอความช่วยเหลือจากพระเอกไหนจะมีการสืบสวนสอบสวนตามหาความจริงของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องปริศนาที่เกิดขึ้นภายในเรื่องรวมถึงสาเหตุการเสียชีวิตของผีสาวนางเอกความทรงจำที่หายไปของเธอทุกอย่างล้วนเป็นปริศนาที่อัดแน่นอยู่ภายในเรื่องที่กำลังรอทุกคนไปค้นหาคำตอบค่ะแค่คิดก็สนุกแล้วเนาะมันเป็นความแปลกใหม่ที่เราสามารถเข้าถึงได้ง่ายในส่วนของเคมีคู่พระนางนั้นก็เข้ากันได้ดีไม่มีติดขัดแม้จะเป็นการประกบคู่กันครั้งแรกของพังมินอากับพระเอกหนุ่มยุนชานยองที่กลับมาในคราวนี้พร้อมกับบุคลิกที่โตขึ้นฝีมือการแสดงก็พัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเกิดเป็นเคมีความจิ้นความฟินที่สดใหม่ทำให้เรานึกถึงเรื่อง Oh My Ghost ที่ประสบความสำเร็จไปแล้วเรามารอดูกันนะคะว่าเรื่องนี้จะตามรอยได้ไหมหลังจากที่ออนแอร์ไป 4 EP แรกกระแสถือว่าดีพอสมควรมีคนพูดถึงอยู่ในระดับหนึ่ง ข้อดีอีกอย่างของเรื่องนี้คือการปิดจบเคสเป็นเรื่องๆ 1 เคสใช้เวลาประมาณ 2 EP เพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดการค้างคาให้เสียอารมณ์เวลาเราดูค่ะ แบบนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะคะ ใครที่ชื่นชอบแนวโรแมนติกคอมเมดี้มีความระทึกขวัญของผีหน่อยๆ ไม่ควรพลาดแล้วล่ะค่ะ สุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดจะลงเอยแบบใด นางเอกเสียชีวิตกลายเป็นผีด้วยสาเหตุไหน ความทรงจำของเธอจะกลับคืนมาได้ไหม คดีฆาตกรรมต่อเนื่องมาเชื่อมโยงกับพวกเขาได้อย่างไร เราไปติดตามกันได้ทุกวันพุธและพฤหัสทางช่อง ENA On EP 1 เมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมามีทั้งสิ้น 12 EP ปัจจุบัน on air ถึง EP ที่ 4 ต่อจากเรื่อง Can We Be Strangers และสามารถรับชมย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน Viu ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ ถ้าดูซีรีส์จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by Pacho นะคะ คัดสรรซีรีส์ดีส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรีส์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมการกดติดตามและคอมเมนต์นะคะสำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับซีรีส์อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ